สวัสดีค่ะ รถกระบะสวยๆนะคะ ทรงดีค่ะทุกท่าน CHAVROLET COLORADO นะคะ 2.5 สีดำค่ะ รถยนต์ปี 07 กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power ระบบเบรก ABS นะคะ คันนี้ทรงสวยใช้งานได้ดีค่ะ ราคานี้สภาพนี้นะคะ คุ้มค่าค่ะทุกท่าน สนใจนะคะ ราคา 178,000 บาทค่ะ ราคานี้ที่ผู้ขายได้ตั้งไว้นะคะ สนใจเจรจาต่อรองคุยกันได้โดยตรงค่ะ มีเบอร์โทรใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะทุกท่าน เลขไมล์ของคันนี้นะคะ เรียกกันได้ว่าไมล์น้อยเลยทีเดียวนะคะ เพียง 179,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถใช้งานมาค่อนข้างน้อยค่ะทุกท่าน เครื่องฟิตๆช่วงล่างแน่นๆ มาพร้อมเครื่องเสียงชุดใหญ่แบบเต็มชุดเลยนะคะล้อแม็กสวยยางดอกดีค่ะ เป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ภายในสวยงามค่ะ เครื่องเสียงเสียงไพเราะสภาพใหม่เอี่ยมภายในสะอาดนะคะ ไม่มีชนค่ะ ภาษีพรบเต็มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power ค่ะ เบรก ABS นะคะ สวยใสพร้อมใช้พร้อมสำหรับการขับขี่ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ นัดดูรถและทดลองขับนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ ติดต่อเจรจากันได้โดยตรง พอแอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากคอมเมนต์ไว้ทักทายกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ